สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมารีวิวส่งงานนะครับอีซูซุนะครับ All New 2019 นะพี่เนาะ2019 วันนี้มาจัดล้อยางเดิมทีมาเป็นขอบ 17 นะครับวันนี้มาจัดล้อชุดโปรโมชั่นนะครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้เป็นขอบ 18 ครับ ล้อ TE37 นะครับด้านหน้ากว้าง 9.5 นะครับด้านหลังกว้าง 10.5 โปรยางนะครับคู่ DCENTI นะครับ Made in Thailand นะครับ DCENTI ขนาดยาง 265 60 18 นะครับ ล้อด้านหน้าครับ EP นะครับ 9.5 นะครับกว้าง 9.5 EP 20 นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมล้อ กว้าง 10.5 นะครับ ET 25 นะครับโอ้โหก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ครับก็จบในราคาพิเศษนะครับคันนี้จบเพียงนะครับ 21,000 บาทนะครับ ชุดโปรโมชั่นครับ turn ล้อเดิมยางเดิมนะครับ turn ไป 10,000 ลดไปอีก 10,000 บาทวันนี้จ่ายเพียงครับ 11,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูครับ 11,000 บาทครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับแถมให้เหมือนเดิมนะครับแถมมาดูครับว่าแถมอะไรบ้างเอ่ย นะครับนี่โหล้อนี่สวยมากเลยครับก็ของแถมนะครับผมก็หลักๆก็ด้านในนะครับเริ่มจากด้านในเลยดีกว่าเนาะก็จะเป็นปลอกกันสั่น แล้วก็ครอบดุมให้สีล้อเลยแล้วก็น็อตนะครับน็อตสี24ตัวเลยแล้วก็มีครอบเบรกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีเองทั้งหมดนะครับลูกค้าเลือกสีเองเลย วันนี้มาจัดให้จบให้หล่อๆครับจ่ายวันนี้จ่ายเพียง 11,000 บาทครับโหได้ล้อสวยยางดีด้วยครับ Made in Thailand ครับ DCENTI Godzilla ครับโอ้โห อวบๆอึมๆเลยนะครับ ไม่ล้นครับลูกค้าครับไม่ล้นนะครับเนี่ยทรงนี้กำลังสวยเลยนะครับชุดโปรโมชั่นนะครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับจัดให้ในราคาถูกๆนะครับราคาเล้าๆแน่นอนครับนี้เดี๋ยวมาดูทรงดีกว่าเนาะ ก็สวยนะครับเดิมทีมาเป็นขอบ17กับ18หล่อๆเลยครับ เดิมทีลูกค้ากะว่าจะมาเปลี่ยนแค่ยางนะครับมาเจอชุดโปรโมชั่นโคตรถูกครับจ่าย 11,000 บาทได้ล้อใหม่ยางใหม่ของแถมครบจบหล่อครับมาที่นี่นะครับนี่ไม่ใช่ยางจีนนะครับได้เป็นยางไทยครับการันตีครับเรามีหน้าร้านครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสำหรับ ใครที่ติดตามจากแฟนเพจร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเป็นประจำก็รู้ดีนะครับว่ามาที่นี่ราคาถูกจริงๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเดี๋ยวมาดูทรงนี้ ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะครับเดิมๆมาเดิมๆเลยก็ ดูด้านหลัง ไม่ล้นครับไม่ล้นพอดีเสมอซุ้มนะไม่ล้นครับไม่ล้น จ่าไม่ได้ตังค์ครับไม่ล้นไม่ล้นนะจ๊ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจแม็กยางครับก็ชุดนี้นะครับชุดนี้เลยจบ 21,000 บาท turn ล้อเดิม 10,000 บาทวันนี้จ่าย 10,000 กลับบ้านครับหล่อแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ